โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้ เราจะมาตัดผักกันแล้วเด้อ บังดูความสวยงามอลังการน่ากินบ่ มา มาตัด มาตัดผักกัน ว่ามันจะเป็นเยี่ยงไร ดู นี่ค่ะ น่ากินไหมเอ่ย ฉุนๆเนาะ น่ากินไหมเอ่ย อยากกินตอนไหนก็มาตัดนะคะ ไม่จำเป็นต้องตัดเยอะ เอา อันนี้ค่อยสิกินกับตำบักหุ่งเด้อนี่ เบิ่งความสวยงามของเขามันอลังการจริงๆนะคะ วันนี้คลิปตัดผักที่ปลูกนะคะ ค่อยปลูกนี่ กี่วันเนี่ย ปลูกมาวันนี้วันที่ห้า เพราะทางนี้มันอากาศหนาวอยู่ เอาปลูกห้าวันก็ได้กินแล้วเด้อค่ะเด้อ มีประโยชน์ต่อร่างกาย สิกินกับตำบักหุ่ง งาม ดูความอลังการของเขาเนาะ ที่เหลือรากมันนี่เนาะ เม็ดมันนี่ ไม่ได้ทิ้งนะคะเนี่ย นี่ไม่ได้ทิ้งนะเนี่ย ไม่ได้ทิ้ง จะเอาไปให้ไก่ มีไก่อยู่ เอาให้ไก่กินได้ประโยชน์หลายแนวค่ะเนี่ย เออ เอาดูความอลังการของเขาฮะ มีประโยชน์ แซ่บนัว ตัดแล้วก็จะปลูกอีกต่อฮะ เบิ่ง ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาผักกาดหินมาตัด ให้มันน้อยอยู่ เอาเอาเลนโชไปกัน อลังการเลิศอืมดู กินได้ แซ่บ อร่อยคือกัน เอา เอาพอแค่นี้ก่อนเนาะ มึง ดูความงามของเขา ถาดหนึ่ง ขอบคุณทุกคน ที่ติดตามนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ กด subscribe and เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ